ยัง
เคค่ะ
อ่าครับตอนนี้ก็เป็นกระเป๋าหลังแบบมีฝานะมีฝา เหมือนหลักการเดิมเอาจากปลายที่เราย้ำนะฮะ อ่าแล้วก็ คลี่มันออกมาให้ขนานกับเส้นเอวนะ ออกไปข้างละสองนิ้วครึ่ง ออกไปข้างละสองนิ้วครึ่ง มันก็จะเป็นห้านิ้วนะฮะ อ่าแล้วขีดลงข้างในกดรอย ลงด้านในของผู้ชายเขาจะไม่ใช้ลูกกลิ้งเลยนะ ลูกกลิ้งจะขายไม่ได้เลย กระดาษคาร์บอนก็ขายไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็วางด้านใน เมื่อกี้ที่สอนไปจำได้ไหม พับหนึ่งนิ้วก่อน ด้านข้างเฉลี่ยให้เท่ากันมันจะเห็นภาพแล้วปุ๊บอ่า เฉลี่ยให้เหลือเท่ากันแล้วเปิดเอาขึ้นไปอ่าแล้วเราก็ล็อกเข็มหมุดล็อกไว้ ล็อกสามที่จะง่ายที่สุด ข้างสองข้าง แล้วตรงกลางตรงกลางให้ลงมาข้างล่างหน่อยนะฮะเพราะเดี๋ยวเราเย็บเราจะได้ไม่โดน เวลาเย็บเนี่ยเห็นไหมออกมางี้นะฮะด้านนอกอย่างนี้ ให้เย็บฝากระเป๋าก่อนอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบมีฝานะ ให้เอาฝากระเป๋าเอาเย็บข้างบนก่อน เราก็ขีด ขีดเส้นเย็บก่อน ขีดเส้นเย็บ อ่าประมาณ หนึ่งสี่ไม่ถึงนะฮะหนึ่งสี่ไม่ถึงนะฮะ เราก็เย็บข้างบนก่อน ถ้าเป็นมีฝาให้เย็บข้างบนก่อน ถ้าเป็นไม่มีฝาให้เย็บข้างล่างก่อน อ่าแล้วก็ดึงเนี่ยให้มันได้ห้านิ้ว อ่าปุ๊บเราก็เริ่ม ย้ำ เอาปลายลงให้พอดีปลายเลยนะ อ่าให้ปลายผ้าเลยนี่ ต้องลงปลายมาเลยนะฮะ นะฮะลงให้ลงปลายพอดีนะ ห้ามสั้นกว่าหรือยาวกว่า ต้องคอยนิ้วเกี่ยนะเย็บฝั่งที่ไม่ได้ไม่ได้ทาแป้งนะฝั่งทาแป้งด้านนอกจากนี้เนี่ยเย็บฝั่งที่ด้านในที่ไม่ได้ทาแป้ง เนี่ยนิ้วไล่ดูนะฮะนิ้วไล่ไป ดึงมาให้มันเรียบ เนี่ยดูนะฮะปลาย ปลายต้องลงพอดีเลย นะฮะพอดีเลย แล้วถอยหลังเลย โอเคแล้วตรงนี้เราไปตัวล่าง การเย็บตัวล่างนะฮะ ตัวล่าง เอาเข็มหมุดออกไปเลยเกะกะแล้ว เดี๋ยวมันจะมาทิ่มแทงตัวเรา ตัวล่าง เราก็ไปขีดเส้น ขีดเส้นหนึ่งสี่รอ นะฮะ ขีดเส้นหนึ่งสี่รอ อ่าตัวนี้มันไม่เท่ากันนะ อ่าแล้วเราก็เอาปลายเนี้ยนะฮะ ปลายนี่กับปลายนี้ให้ตรงกันนะฮะนี่ตรงนี้ให้ให้ชนกัน อ่านี่เท่ากันนะนะ อืม เข็มหมุดลงเอ้ยเข็มหมุดลงเข็มจักรลง คาไว้นี่วางให้ชน แล้วก็ถอยหลัง อ่าไม่ให้เลยนะห้ามเลยนะ เลยไม่ได้ อ่าอันนี้ อันนี้มันสั้นกว่าห้ายาวกว่าห้านิ้วคือเรื่องเรื่องหลักการมันก็ต้อง ต้องให้มันเท่ากับตัวบนตัวฝากระเป๋านะฮะ มันก็ประมาณนี้อ่า ประมาณนี้นะฮะดูตรงนี้ให้ตรง ย้ำ อ๋อออกมา ทีนี้เราก็ไปดูด้านใน ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าตรงกันหรือเปล่าเราก็ดูด้านใน เอาด้านในมาทาบมาทาบดู ปึ๊บ โอ้ข้างนี้ตรง แล้วข้างนี้ล่ะตรงมาเอา อ่าข้างนี้ก็ตรงอ่าเนี่ย ไม่ใช่เอียงแบบนี้ไม่ใช่นะ พอได้แล้วเราก็ขีดปากฉลามเหมือนเดิม ปากฉลามไม่สอนแล้วนะเดี๋ยวขีดให้ดูแล้วไม่พูดแล้ว ตัดให้เหลือสามแปดแล้วตัดปากฉลามห้ามโดนผ้า กุ้นทั้งสิ้นโดยเฉพาะกางเกงกับผ้ากระเป๋าขีดให้พอดีห้ามเลย ห้ามเหลือ เอากรรไกรปลายคมๆนะ อ่าให้พอดีเป๊ะเนี่ย ให้มันชนที่ย้ำพอดีเป็นรูปสามเหลี่ยมเขาเรียกเรียกว่าตัดปากฉลามนะฮะ พอเสร็จแล้ว หลักการเดียวกันเอาไปรีด หาช่องไฟก่อนเมื่อกี้ช่องไฟสามแปดเหมือนกันเราก็ขีดช่องไฟสามแปด ช่องไฟมัน ขีดเพื่ออะไรมันจะไปพับง่ายนะฮะ มันจะได้พับง่ายเอาเข้าไปข้างในปื๊ด ดึงกางเกงลงรีดอ่า เรารีดส่วนตัวมาอีกแล้ว ปึ๊บอ่า อืม นะฮะ เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนี่ก็พับสามแปด อ่ามันก็เท่ากับช่องไฟที่เราเย็บเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวโทษทีลืมเย็บตรงนี้ พับไปก่อน อืมเย็บไปรอก่อนเย็บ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  อืม เมื่อได้ปุ๊บอ่า แล้วก็พับช่องไฟสามแปด เราได้ช่องไฟปุ๊บ อ่าเราเย็บตัวไอติดหมดเลย ติดหมดเลยนะฮะ ย้ำเหมือนเดิม เย็บห้าม ห้ามห่างให้เย็บชิดริมนะ มือไล่ลงไป ห้ามเย็บชิดเย็บชิดริมผิดนะไอ้ห้ามเย็บใหญ่กว่านี้นะ อืมเนี่ย เราก็จะได้อ่าเย็บตัวไอออกมา นะติดหมดเลยนะติดข้างล่างด้วยนะ พับนี้ด้วย เสร็จแล้วก็มาไอนี่อีกทีหนึ่งไอติดผ้ากระเป๋า อ่าไอติดผ้ากระเป๋า ชิดริม พอได้แล้วปุ๊บก็ตัดอ่าต่อไปตัวบนนะเอาฝาที่เราจะเอาฝามันลงมาแล้ว ฝากระเป๋าเนี่ยแบบมีฝา ฝากระเป๋าอ่าอย่างนี้เราก็ลงไปเลย นี่ด้านในนะ อ่านี่ด้านนอกด้านนอกที่เราทาแป้งไว้ เราลงไปปึ๊บ อ่ารีดอ่ารีดนะรีดรีดต้องไปรีดนะห้ามเลียนแบบ อ่ารีดปุ๊บอ่าก็ออกมาแบบนี้นะฮะปึ๊บ พับ ถุงกระเป๋าให้พอดีเอวด้านข้างเท่ากัน อ่ารีดนะฮะ เรารีดปุ๊บอ่าก็เอาอย่างนี้นะไอ้ตรงสามเหลี่ยมนี่ที่เราปากฉลามนะให้แหย่เข้าไปข้างใน อย่าให้แหย่เข้าไปข้างในไม่ให้มันเสนอหน้ามานะ ถ้าเสนอหน้ามาไม่ได้นะลุย เสียหมด นี่ออกไปเข้าไปข้างในอย่างนี้นะฮะแหย่เข้าไป ปึ๊บอันนี้ขึ้นไปอ่า ต่อไปเราก็เย็บเป็นตัว ยู เย็บเป็นตัว ยู เหมือนเดิม ว่าเราแหย่เนี่ยติดข้างหมดเลยนะฮะเราแหย่เข้าไปแล้วพับเข้าไปแล้ว ดันเข้าไปแล้ว เย็บตัว ยู ชิดริม อ่าริมบน นะริมบนนะฮะ พอใกล้ถึง ก็เลี้ยวเลยเลี้ยวตัวยูเลย อันนี้เลี้ยวตัวยูปึ๊บ อ่าเลี้ยวตัวยูย้ำอ่า ออกมานะก็อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บตัดได้ ตัวนี้ไม่ต้องไปมุดเย็บนะ ไม่ต้องไปมุดเย็บเพราะฝามันจะบัง บังผ้ากระเป๋าแล้วถ้าเราไม่ใช้ฝาเราเก็บสามารถเก็บเข้าเข้าไปข้างในได้ อ่า นี่แล้วก็อย่างนี้ออกมาอ่ามีฝาปึ๊บได้อย่างนี้นะฮะ อ่าเหมือนหลักการเดียวกัน พับข้างก็หากัน อ่าถุงกระเป๋าถุงกระเป๋าหลักการเดียวกันอ่าดูฉายเทปซ้ำเลยเนี่ยอ่ะ เขาก็หากัน แต่งมันจับปึ๊บอ่า ผ้ากระเป๋านี่ถ้าใช้ผ้าตัวบางทีผ้าตัวมันหนาทำไม่ได้นะผ้าที่ตัดกางเกงทำไม่ได้นะมันหนาไม่ได้ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ ผ้า ผ้าโทเล โทเลตาข้าวโพดเนี่ยประมาณนี้ อืมเดี๋ยวปุ๊บเราก็พับสามเหลี่ยมเหมือนเดิม แต่เราต้องตัดทิ้งก่อนนะ ต้องตัดทิ้งก่อน ได้แนวพวกเราก็ตัดทิ้งเลย ขึ้นมานี่เลยปึ๊บ นี่ก็พับด้วย อ่า
เลย
นะฮะเราก็เย็บ พับเหมือนเดิมนะฮะอ่า ฝั่งนี้เป็นริมผ้า ก็ไม่ต้องไม่ต้องพับก็หากัน เลี้ยวมาเลยเป็นตัวยู ผ้ากระเป๋านี่ ส่วนใหญ่ก็มีขาวกับดำนะ แต่ที่ครูทำให้ดูให้เห็นให้เห็นให้เห็นรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบตรงนี้อ่าให้เป็นให้จะได้เห็นชัด เนี่ยไล่นี้ให้เรียบแล้วล็อกไว้ไม่ต้องย้ำมัน แล้วล็อก หนึ่งตีนผีพอ ไม่ต้องมาล็อกตรงเส้นนะฮะอันนี้คือผ้าอ่าการทำกระเป๋าหลังแบบมีฝานะฮะ ก็เอาแบบนี้ ฝาเนี่ยจะเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เราอยู่ในหนังสือก็จะบอกแบบเหลี่ยมแบบแหลมแบบอะไรมีหมดทุกอย่างนะฮะแต่หลักการคือมันตรงนี้แหละถ้าทำให้ ให้ได้ตรงนี้นะฮะ